มา
ใคร
โอ้เจ้ยเอ้ยเจ้าจะเอาทุกอย่างเจ้าจะ
ใครนะมาบุกถึงร้านเลยนะคะโอ้นี่นะคะ ใครมาบุกร้านร้านน้อยๆแม่เจ้ยก็เต็มเลยได้
โอ้
นี่กล้วยก็เนาะ
โอ้
โอ้แม่พีก็อยากจะอุดหนุนกล้วยหอม
ย นางรำก็จะเป็นแม่ค้ากล้วยทอดก็จะเป็น
นางรำก็เป็น นั่นแหละวันนี้เขาบอกว่าไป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 รำไปรำได้ไงกล้วยสุกเต็ม <laughs> แต่ก็ยังดีนะเมื่อตอนเช้านี่ได้300แล้วได้ขายกล้วยทอดน่ะ
โอ้
ฮะ
เพิ่งจะเอาไปขายมานี่แหละ
โอ
อื
ก็เลย
้
ม
เหลือถุงสุดท้ายนั่นแหละ
แล้วถามอีกนิดนึงว่าพรุ่งนี้มันมีงานตอนเย็นด้วยใช่ไหม
ตอนเย็นมี
แล้วพี่เจ้ยจะลงมือทอดเองไหมหรือว่าจะอยู่หน้าห้าน
ไม่ทำเลยพรุ่งนี้จะอยู่หน้าฮ้านเลย เพราะว่าบอกกับสาวปานและสาวปานบอกว่าไปขายของด้วยกันแม่เจ้ยบอกว่า
ฮะ อ๋อสาวปานลงตลาด
นั่นแหละสาวปานบอกว่าขายของดีกว่า แล้ววันไม่เปลี่ยนใจแล้วว่าไปแดนดีกว่า
อืม
<laughs> ก็เลยอ่ะแดนก็แดนอ่ะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจ
เอา เอาเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจ
เด่นก็เด่น
นั่นแหละนะ
นะว่า
ที่แรก
สอง
กันไปนะ
ว่าจะเป็นแม่ค้า
โอ้
โอ้
จะเป็นแม่ค้าก็เนาะมันไม่นั่นแหละโอ้
ย
แต่กลัวหมอลำซิ่งเขาจะไม่มีคนมาเด่นอาหารก็เลยตัดสิน
กลัวหมอลำซิ่ง
ใช่
ใจไปเด่น
อ๋อ
ใช่โอ้
เปลี่ยนเป็นไม่ลงตลาดแล้วนะคะจะอยู่หน้าห้าน
ไม่ลงแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเอาบุญสักวันหนึ่ง
โอ
เอาบุญสัก้วัน
ยนอมแม่
ใช่เอาบุญก่อน
ได้ทั้งบุญได้ทั้งมวลเนาะนานๆที
ใช่เนาะ
เพราะว่า
นานๆ
เออเฮ้ย
มีเขาบอกว่ามีหมอลำซิ่งก็เลย
หมอลำซิ่ง
แล้วพวกไอ้วันที่30เนี่ยเห็นว่ามีรถแห่ด้วยเหรอ
30 มีรถแห่
เว้นมีรถแห่ด้วยนะ
โอ้ยน้องฉันใส่ไม่ได้ไปข้างเลยแล้วล่ะ
30มีรถแห่แล้วก็เราก็ทอดถวาย 30มันแหละ
อ่า คือเราแห่ต้นกันเลยใช่ไหม
แห่ต้นกัน
เฮ้ยเบนเขาจะเอารถแห่มาแห่ต้นกัน
ใช่ จัดแบบยิ่งใหญ่เลยได้
วันที่30
30มาแห่ด้วยกันลงไป
ถ้า
มาแห่ด้วยกัน
ถวาย
30ยาว
ทอด
ใช่
ไปยาวไป
ถวายด้วยกันเลย
ยาวไปยาวไป
ใช่โอ้ดีแล้วมา
โอ้ยดีมากเลย
ทอดถวายเพราะว่าตอนนี้เตรียมงานมาได้2
เยี่ยมมาก
วันแล้ว
จริงจริงๆก็ตั้งใจนะอยากทำต้นไป
ใช่
มาด้วยกับเพื่อนอยู่
ทำได้ทำได้เบน
ตั้งใจตั้งใจอยู่นะคะเพราะว่า
เพราะว่าศรัทธาของเราทำได้แล้วก็พอดีอ่ะเธอก็ทำแล้วก็มาแห่แล้วก็ถวายพร้อมกันกับวันที่30อ่ะ
ใช่ อืมเหมือนกันเลย
30 ถวาย
ใช่ปีการนี้เขาก็ทำมาอยู่
โอเค เนาะ
มาดูด้วยเด้อมาดูนางรำด้วยเด้อ
มา
เออมา
ทั้งแห่ลงไปแล้วก็รำ
เฮ้ยทั้งจะเป็นนางรำทั้งจะไปแจกลงทาน
รอบบูธนั่นแหละ
ใช่ใช่โอ้ยเจ้ย
โรงทานเดี๋ยวน้องๆเขาแจกน้องๆเขามีเพราะว่าทำด้วยกันนะ
อ๋อ ทำด้วยกันหลายๆคนเนาะ
ใช่
รวมบุญด้วยกัน
รวมบุญ
ปีที่แล้วก็
น่าสนุกมากๆเลยเนาะ
สนุกปีที่แล้วก็โอ้โหโรงทานของเราก็สุดยอดมากเลยเอาไปถวายพระแล้วก็แจกเลยไม่หวาดไม่ไหวจนหมดสุดท้าย <laughs> เพราะว่ามันเยอะ
สุดยอด เนาะ อืม อื มเยอะเยอะ
2 หม้อใหญ่ๆ
อ๋อคือน้ำมะตูมนี่คือเราต้มเองใช่ไหม
อ๋อ
ต้มเอง
ต้มเอง
ต้มเองแล้วคือกรอกใส่ขวดใช่ไหม
ต้มเองแล้วก็ไป ไม่ใส่จอกนี่แหละใส่แก้วนี่
แล้วใส่แก้ว อ๋อ
ตักแก้วสดๆ
แหละ
ตักแก้วตักแก้ว
ดื่มกันเลย
ตักดื่มเลย
มันได้เยอะเนาะแบบ
อ๋อ
ได้เยอะ
นั้นเนาะ
อืมอืม
แล้วก็โอ้โหปีที่แล้วก็เขาบอกว่าอร่อยเขาก็เลยอยาก
เอออร่อยได้น้ำมะตูมมันเป็นน้ำ
อยากทำอีก
ทำ
สมุนไพรด้วย
อยากทำอีก
อีก ก็มีหลายโรงทานเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเป็น เขาบอกว่าพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อรืนนี้แหละเขาจะแจก
อืม
อืม
เพราะว่า ถ้าวันที่30มันจะยุ่งยาก
เอาเป็นวันที่29ดีกว่า
อ่า
29
แล้ว30เราก็ถวายแล้วก็ไอ้นี่
ใช่
ใช่
กันเนาะถวายต้นกัน
ก็ คงจะ
แห่ด้วยถวายด้วย สุดยอดเลยแค่นึกภาพนะก็แน่นอน
<chuckles> บุญบ้านเฮามาเด้อบุญบ้านเฮามาม่วนเลย
ไม่ ไอ้นี่จริงๆนะคะ มาทีไรก็ไม่เคยผิดหวังนะคะมา
อ่า
ใช
บ้านกก่ตูมนะคะจริงต้อนรับดีด้วยแล้วก็เพื่อนก็โอ้โหแบบ
แล้วก็
สนุกสนาน
บอกบุญไปกับลุงป้าด้วยนะ
ใช่
อืม
นะเห็นบอก
อืม
อืมเห็นเห็น
จะมีเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเราดูนะ
<laughs> เราก็รอดูรอดู
เดี๋ยวรอดูอันนี้ต้องรอดูนะคะ FC
อันนี้ต้องรอดูไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ เราก็ไม่แน่นอน
นี่ต้องรอดู
เราก็ทำเป็นได้เท่าไหร่ก็เอา เพราะว่าแล้วแต่ศรัทธา
ตามศรัทธาเนาะ
100 200ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืมแม่นแหละ
แต่ เน้นความแบบอบอุ่นมากเพราะว่าถ้ามาแล้วนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอนมาวัดบ้านกกตูมของเราเพราะว่าโอ้โห
บุญบ้านกกตูมนะคะ กฐินด้วยปี
โอ้ปีกายนี้ช่างตั้มก็เอามานะ
ใช่ใช่
ใช่ช่างตั้มเอามาด้วยพอลลี่โอ้โหแบบต้นใหญ่เลยนะ
ใช่คุณตั้มคุณพอลลี่ต้นใหญ่มากนะ
โอ้ต้นใหญ่เลยทีเดียว
คงจะมีทุกปีนั่นแหละเขา
เป็น
นั่นแหละ
ก็
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็เป็นบ้านเกิดเพื่อนเด้พอลลี่ช่างตั้ม
ใช่ ใช่
อืมก็น่าจะทำมาเหมือนกันนั่นแหละ
ประมาณนี้เนาะโอเคนะตามนั้นเลยป่ะพี่
อ่า
ไป
เจ้ย ทอดต่อนะออเดอร์พี่เจ้ยมีนะตอน
โอ้ ออเดอร์นะมีเยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้
หืม
มันยังไม่ได้ทำอันนี้แหละ ก็ต้อง อันนั้นด้วย
อ๋อ
เตรียม